สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ ไปเฮ็ดหยังกันปลาถืกจั่นหมดนั่น โอ้ สะเอะครับผม ห่างอยู่แล้วบ่ เอา โอ้ ขอโทษหลายๆ นะครับเด้อ สะเอะ โอ้ กินแล้ว มันคือบ่เซา มื้อนี้พากันเล่นน้ำหาปลาหาหอยครับ หาเรียบร้อยแล้วล่ะ หาไปหามาปลาดุกตอดมือเซาเลย เท่าอยู่นี่ โอ้ มันปวด ปวดอันนี้เลยล่ะ จั่งใดจั่งกำเซาถืกปลาดุกซ้ำหานนี่ ตอดพร้อม
ปลากระแยง
ปลากระแยงก็ตอดตีนครับ <laughs> เดี๋ยวนี้คัก
พ่อได้หอยแล้วเหรอ
เอา อันนี้ก็หลุด
เอาหลุด หลุดไปเลยบ่ หนาว
พูน ไปหาหอย ตั้งพูน เดี๋ยวก็สิตามไป
บ่ เป็นของพ่อ
ปลากระแยงกับปักตีน <laughs> ปวดคัก ปลาดุกปวดคักกว่าครับผม เท่าอยู่นี่ ได้พอชั่วโมงล่ะ สะเอะก็พอสะเอะ โอ้ หาไว้ถ้าอ่อมมื้อใหม่เฮา ซั่นก็ตำกินกับตำบักหุ่ง หางจั่นไปครับ เฮ็ดให้ปลา ครับ พาไผมาเลี้ยงงัวพร้อมครับมื้อนี้ เลยพากันหาอยู่หากิน ตึกแหหาปลาครับผม เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าว แต่ทุกผมก็ตึกแล้ว ปลาดุกตอดเลยเซา นั่นเด้ ปลา นั่นเด้ครับ ตึกกับน้องไผ่ เซาถือซื่อๆ แล้วเนาะ ปลาดุกตอด
เดี๋ยวจะปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่โดดออกจากแหซ้ำ เอามาใส่ นี่เลยครับปลาดุกตัวนี้ละ ตอดมือผม เฮ้ย ปลากระเงี้ยงก็ปักตีน
หอยเต็มเลย
ไปหาหอยเขาหาหอยไปแต่ต้ม นี่ปลาดุกตัวห้านี่ละ เฮ้ยโอ้ พอดีต้มแล้วครับปลานิ่น2ตัวปลากระแยง2ปลาขาว2
ปลาดุกหนึ่งเอ้ยว่าแม่น
ปลาดุกหนึ่ง
ปลาคอหนึ่ง
ครับหอยขมบ่อืด
เดี๋ยวไปน้ำเราได้บักหลาย
เอาน้ำงาใหม่ก็เลยหลายค่ะ โอ้ กับที่ในถั่ว หลายหนึ่ง มันก็ล่วงลงตัวมันห่อน เก็บหอย โอ้ยเสือบ่เศร้าเกีย โอ้ อ้วนตึง คืองมหอยได้หลายเถอะวะ เศร้าซื้อน้องไผ่แล้ววะที่นี่ซื้ออ้วนตึง นี่แหละครับผม นี่ผมปลาดุกกับปลาคอเดี๋ยวไว้จะป่นครับผม ต้มซ้ำนี่แหละต้มใส่ไข่มดแดงครับ นี่แหละครับเมนูก็เลย ต้มส้มปลาใส่ไข่มดแดงครับผมอันนี้ผมจะยำแม่เป้งครับ แม่เป้ง
มันจะเห็นยังก่อน
ยำแม่เป้งกัน ครับยำแม่เป้ง จะมีตะไคร้พร้อมแล้วก็พริกสด หั่นใส่กัน อันดับแรกขั่วนี่ก่อนครับ ได้ครับ ขั่วกลางดิน กินกลางดินเลยล่ะ เอา ทดลองเมื่อกี้คือออกอยู่ เนี่ยแล้วหรือบ่ ไทยน้อย ขั่วมันครับ อันดับแรก ขั่วจั่งปรุง อ๋อ มาดีตายของ ยิ่งได้ให้มันถืก อิหยังเกาะ ถืกอันงามแหม งามคือกว้างดีอยู่ โอ้ย ก็ถืกตัวเนาะ เฮ็ดให้มันตั้งตรง ทั้งตั้ง ทั้งตั้ง เย้ เฮ็ดให้มันยืด มันตั้งตั้งนะ โอ้ หอมแล้วครับ หอมหอม เดี๋ยวปรุงมาที่นี่ เสียบดังเลย เสียบดังก็น้ำพริกครับผม ใส่รสดี ชูรส กะกับซอสแม็กกี้ครับผม พอมันแห้งก็เอาได้เลยครับนี่ เอา ซีมให้เนี่ย แซ่บอยู่เอิ้นตึง
แซ่บ อร่อย
อร่อยอยู่บ่ เค็มๆมันๆครับผม เอาอีกกระอ้วนตึง ใส่การ น้ำเดือดแล้วเหรอ เซฟไผ่ว่าหิวเขาแล้วอาจารย์ น้ำเดือดแล้วครับ โอ้ได้ยัก10 ตัวเด้ปลากระแยงครับผมต้มแซ่บเด้อต้มส้มใส่ใบม่วงครับ
เขาว่าใส่มะขาม
ใส่จ้ะ มดแดงยังค่อยใส่ครับผมมัน บ่ค่อยยังบ่สมเหมือนใดเดี๋ยวใส่ ต้องเปรี้ยวๆหน่อยครับ ส่วนมะขามเปียก ไข่เวลา ไข่มดแดงครับผม
บ่สุก
เดี๋ยวหมดสมเลย โอ้โหได้การแล้วครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อ ต้มส้มปลา ใส่ผักหอมเนี่ย กับ ขึ้นสายครับ ชื่นจับสายจับสายบ่เอิ้น โอ้ยอด เมนูเด็ดวันนี้
ดุกดิกมาแล้ว
เสร็จจะหอม ต้มส้มปลาดุกดิกมาเลย โอ้ได้ ก็ได้โต๊ะนั่งดีแต่ว่า กินกลางแดดเลยครับผม แซ่บ คือเก่า กับยำแม่เป้ง ตำแจ่ว พริกสด ให้ไหลตรงนี้ครับผม เอากิน โอ้โหเสียงสดก็เป็นแต่แซ่บ เอากินดีๆกินจบเจีย จะจำแจ่วนี่บ่ นี่เด้คุณก็ออกตัว ดิกไปทางไหนวะ เด็กตักน้ำซุปใส่ไปที่นี่ เฮ้ย สลัดแล้ว ได้การ นั่นละ ปลากระแยง มีไข่พร้อม อร่อยครับผม โอ้ยนี่น่ะเศร้าปวดเลยครับ ใกล้พอ2 ชั่วโมงละ เกินปลาดุกจนฮอด ขีดตะแล่ไหมครับพี่ ใครหยอกมันได้มันอยู่ อันบ่ได้นี่โอ้ยยันได้สูบปลาสูบน้ำออกอยู่ครับ ลุกดิกลุกดิกลุกดิก ขามสุ่ม รายการครับผม ร่วมกินกิน
อร่อย ไม่นะ
นี่ครับผมนายทัวเพิ่นโอ้เพิ่นได้
โอ้ครับสวัสดีครับ
ของมาฝากพร้อมครับตัวนี้
ได้ยังวะ
ยังบ่
มะขามแซ่อิ่ม
มันคือผสมวะ <laughs> มันคือเขาเฮ็ด
แซ่อิ่มเพื่อนมันก็ผสมแล้วเนาะ
นั่นล่ะมันเป็นรุ่นใหม่ไหมอันหมากใหญ่ๆเด้พันใหญ่ไหม
เออนั่นแหละ
นั่นล่ะเขามาสิปลูก
มันก็เลยแซ่อิ่มโอ้กิโลละหลายบาทได้เฮ้ยนี่อันถ้าหมากดีมันไหม
ขามอันนี้ล่ะ นั่นแหละนั่นล่ะ ครับเก็บแก้วกับแก้ม กับน้ำดื่มเล็กน้อยครับ
อะไรก็สิมีมาให้
โอ้
แมลงหนอน
ยังรอติดตาม ช่องของนายทั่วอีกครับเพราะว่าเพิ่นมีเมนูมาเฮ็ดกับแกล้มยามแลง
ครับผม กับแก้มครับแก้มครับ
อากาศยามแลง
ให้กินกับข้าวบ่ได้หรอก กับแก้มเดียว
กินข้าวปากอย่างเดียวครับผม <laughs> นี่ครับพอดีก็สิจักหน่อยก็เอางัวเข้าคอกครับผมอากาศตรงนี้หน้าปลาดุกตอดยังละเศร้าปวดเลยครับประมาณ3 ชั่วโมงเลยโอ้ ตีนก็ถืออัน ปากก็ยังก็ปากก็แงะเนาะ
ปากกระแยง
ปากกินอีก
เนี่ยเขาเอิ้นว่าเคาะซ้ำกำสัตว์
ก็ปลาคอใหญ่โดด
ตัวใหญ่บ่
โดดขึ้น
เอาก็มีน้ำกักกันดัง
บ่แล้วอันไผนั่น เฮ็ดสัญลักษณ์กันไว้ตัวนั้นอันก้อนหินซื่อๆหั่น
โอ้ก้อนหิน
หมอต่ำหลายเตรียมหมอเลยไปซักไว้ ครับแบบยามแลง
จะมีด่างกันในกินตัวใหญ่ด้วย
เนี่ย ครับผมเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ครับ มีแห้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ